ทำกรวดน้ำภาษาไทยโบราณบุญทานที่ทำกลายเป็นข้าวน้ำเครื่องทิพนานา,นาเป็นวิมานทองเร,องรืองรองโสภากับทั้งนางฟ้าพันหนึ่งบริวารเครื่องทิพครั้งนี้ส่งถึงชนนีบิดายานานถึงญาติทุกหมู่ครูบาอาจารย์ ค้นทุกอย่านานได้วิมานทองฝูงเปรตทั้งหลายนรกอสุรกายหมูสัตว์ทั้งผองเต่าปลาปูหอยกุ้งน้อยเนืองนองจงตั้งใจปองรับเอาส่วนบุญสัตว์น้อยสัตว์ใหญ่ตัวเรานี้ไซได้กระทําทารุณด้วยกายน้ำใจ ฝากไว้เป็นทุนรับเอาส่วนบุญอย่าเป็นเวรกรรมอินทราเทวาอีกทั้งพรหมมาท้าวเวสุวรรณพระภูมิเจ้าที่พระอาทิตย์พระจันทร์พระอังคารพุทธเทวันพระรหัสสบดีพระสุขพระเสาเทพเจ้าทั้งหลายสิบสองราศีพระยมพระการ จตโโลกบาลทั้งสี่ครุฑธ,ธานาคีกินรีกินราเทพพเจ้าทั้งหลายทั้งหญิงและชายจงอนุโมทนารับเอากุศลผลบุญนี้หนาทั้งพระสุธาคงคาวารีชื่อว่าเข็นใจขอจงอย่าได้ไปบังเกิดมีความยากอย่าได้เห็น ขอให้เป็นเศษรษฐีคฤหบดีมนตรีพยาคนพานอย่าได้พบขอให้ประสบคนมีปัญญาเดชะกุศลได้พ้นอสุราขอให้ตัวข้าพบพระสีอริได้ฟังคำสอนจิตใจโอนอ่อนสําเร็อย่านานลุถึงเมืองแก้ว กล่าวแล้วนิพพานดับชาติสังขารจากโลกโลกี